ครับก็สังเกตดูแล้ว ท่านผู้ชมก็ให้ความร่วมมือดีนะครับไม่มีใครล้ำเข้าไปใน ลานจุด แต่ให้ท่านอยู่ในเขตที่ปลอดภัยก็แล้วกัน ฟ้าวจุดเด้อฝนมาแล้วนะ
ว่า มันแนวเลย
หลังจากจุดบ้างนี้แล้วนะครับ ประกาศไปยังพี่น้องท่านไม่ต้องกลับนะครับ ตอนเย็นเรามีสาวน้อยเพชรบ้านแพง จุดแล้วครับท่าน สำหรับการจุดบั้งไฟตะไล10 ล้านเราอนุญาตให้หมุน กงบั้งไฟได้ หมุนแล้วเห็นสมควรก็เข้าสู่บังเกอร์นะครับ หมุนแล้วครับท่าน จุดแล้ว เข้าแล้ว โอ้โห ควันขโมงโฉงเฉง
สุดยอดเลยนะครับ10 ล้านขอเสียงปรบมือให้กับศิษย์ช่างแดงบั้งไฟตะไล10 ล้านประจำปี 2568 มาดูว่าร่มจงกลางสมบูรณ์ไหม สุดยอดสมกับการรอคอย สำหรับบั้งไฟ10 ล้าน ประจำปี 2568 ปีนี้นะครับ ลงการไหม ลงนะครับลงอย่างรวดเร็ว